น้ำท่วมเมืองเชียงใหม่ครั้งนี้สถานการณ์กำลังเริ่มคลี่คลายแต่หลายพื้นที่ยังมีน้ำท่วมขังล่าสุดมีคลิปวัยรุ่นที่ต้องบอกว่าพี่ๆกู้ภัยจากปอเต็กตึงเป็นทุกอย่างให้จริงๆทั้งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจจกถุงยังชีพย้ายผู้ป่วยรวมทั้งช่วยกลุ่มเปราะบางแต่ภารกิจคราวนี้ย้ายสิงโตตัวน้อยๆสองตัวกับสุนัขพิษบูลสี่ตัวจากตำบลหนองพึ่งอำเภอสารภีไปไว้ที่เชียงใหม่ในซาฟารี